สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของสถานีประกันสังคมนะคะวันนี้ดิฉันติยากรวงเลิศวาทิกลับมาประจำในสถานีนะคะโดยเมื่อวานนี้นะคะขออนุญาตออกไปนอกสถานที่ไปดูงานสำคัญของทางสำนักงานประกันสังคมนะคะนั่นก็คืองานประกันสุขกับประกันสังคมรณรงค์ให้มีผู้ประกันตนในมาตรา 40 กันเยอะๆนะคะเพราะนั่นหมายถึงหลักประกันอันมั่นคงในชีวิตค่ะวันนี้เราก็จะคุยกันในเรื่องราวของมาตรา 40 กันต่อกันละกันนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาเจอรายการของเราในวันนี้ก็ได้ก็มาย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะคะว่าสิทธิประกันตนนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็แน่นอนนะคะเมื่อเรารู้สิทธิ์แล้วแต่ถ้าเราขาดในเรื่องของเอกสารหลักฐานในการที่จะเดินทางไปยื่นเรื่องเดินทางไปติดต่อก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะคะเราจะมาคุยกันแล้วก็รวมไปถึงลักษณะของบุคคลประเภทต่างๆอาชีพต่างๆที่จะเข้ามาเป็นผู้ประกันตนและเช่นเคยนะคะกับการเปิดสายพูดคุยกันหน้าไมค์หน้าจอนะคะที่ 023383834-6 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันดำเนินรายการร่วมกับคุณโดมสุวาวันนะคะและวิทยากรของเราค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 7 บางบอนคุณวิริยะจันกลิ่นนะคะสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงเมื่อวานนี้อยู่ในสตูดิโอก็เห็นว่าสนุกสนานดี
อ้าวสนุกดีฮะสนุกดีก็เห็นบรรยากาศที่จัดงานที่สปส.ด้วยนะครับก็คึกคักฮะถ้าฝนไม่ตกลงมายิ่งจะคึกคัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อเมื่อวานเสียดาย
นะเสียดายไปหน่อย
ฝนตกลงมาซะก่อนนะคะ
นะครับแต่ว่าเห็นว่ามีผู้ประกันตน มาตรา 40ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ก็เข้ามานะครับกลุ่มแม่ค้าพ่อขายนะครับก็เข้ามาเหมือนกันนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขมันน่าจะมากกว่านี้นะฮะแล้วก็เรื่องนี้เราจะต้องพูดคุยกันนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ย
เยอะค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเข้ามา ค่ะ นะคะ
ผู้ประกันตนเองเนี่ยบางทีไม่ประชาชนคนไทยเนี่ยไม่รู้ไงว่าจะไปประกันที่ไหนเลิกจ้างไปแล้ว
ค่ะ
ประกันต่อได้ไหม ต้องเลือกมาตราไหน
หรือว่าที่ส่งมา 10 ปีก่อนจะหายไหม
ใช่
ค่ะ
อันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันกับท่านผอ.วันนี้แหละนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของมาตรา 40 ครับ
ค่ะ ใช่ ย้ำกันอีกทีย้ำกันให้ชัดๆนะคะ สำหรับเขตของท่านเองพื้นที่7นี่ผู้ประกันตนเยอะไหมคะตอนนี้
ก็ร่วม 300,000 แต่มาตรา 40 ประมาณ 28,000 นะ
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะคะ
28,000 ก็มากที่สุดในกทม
โอ้โห
นะครับ
อันนี้มากที่สุดในกทมอันนี้เรามองด้วยค่ะว่าทำไมมันถึงมากที่สุดอาจจะด้วยจำนวนประชากรเยอะหรือว่าฝ่ายของท่านเองลงไปทำความเข้าใจ
ผมรู้
ยังไง
มีผู้ประกอบการล้มละลายเยอะ <laughs> คนก็เลยมามาตรา 40ผมรู้
โอ้บางบอนเขตอุตสาหกรรมเหมือนกันนะ
ก็ถูกไงใช่ไหม
คุณไปว่าเขา
คืออย่างนี้
ไม่พูดถึงไง
ต้องถามเหตุผลจริงๆอะผอ.
ตัวเลขมันสะท้อนให้เห็นภาพ
ผมมีทีมงานนี่นะ
ฮะ
ค่ะ
ทีมงานนี่ก็จะออกตลาดนัดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะบางทีตอนเช้าตั้งแต่ตี 5 6โมงเช้า
แถวนั้นตลาดนัดเยอะนะเอกชัยบางบอนเนี่ย
ครับ
ดังนั้น
ตลาดนัดเพียบเลย
ออกก็ของเรารับผิดชอบใน5เขตกทม
ค่ะ
ก็มีบางขุนเทียนบางบอนจอมทองทุ่งครุแล้วก็บุราชบูรณะนะครับแล้วก็ออกตลาดนัดเนี่ย ก็ไปทุกๆตลาดนัดเลย
ค่ะ
อืม
ตอนหลังๆเนี่ยตลาดนัดตอนเช้าชักน้อยเพราะเราเก็บกันหมดแล้วพอไปตลาดนัดตอนเย็นนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะกลับมา 2 ทุ่มอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ทีมงานน้องๆเรามี120คนที่ใน
ค่ะ
อ่า
เขตเนี่ยก็แบ่งทีมกันออกตลอด
ค่ะ
นะครับก็ได้รับความสนใจมากนะครับฮะ
ครับ
แต่ละรอบที่ออกไปนี่เขาเข้ามาสอบมาถามมาให้ความสนใจกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผมครับมาเยอะเลยบางคนเห็นประกันสังคมก็เกิดเครดิตนะฮะเชื่อใจเห็นในผลงานของมาตรา33อะไรเงี้ยก็เข้ามาทำ
อ๋อ อันนี้เป็นหน่วยบริการเคลื่อนที่
นะ ครับผม
ที่ออกไปทุกวันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่า จริงๆเราก็คงมีเป้าหมายเหมือนกันก็คือมีเป็นพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยเรากำหนดไหมว่ามันจะต้องมีตัวเลขเท่าไหร่ในรอบสัปดาห์ต้องมีเข้ามาเท่าไหร่มีไหม
ก็เขาก็ให้เป้ากันนะฮะมีเป้ากัน
มีเป้า
ต้องมีเป้า
<laughs> ทั่วประเทศท่านก็ให้เป้าให้ทำนะฮะเพราะว่าแบ่งกันทำของผมเนี่ยทำเกินเป้า
ฮะฮะ ฮะ
นะครับ
อืมฮะ
รู้สึกเป้า
อันนี้เป็นเรื่องของการทำงานไม่ใช่บริษัทล้มละลาย
นะ ใช่
หรือว่าบริษัทเจ๊งอะไรต่างๆ
คือมาตรา 40
อันนี้เป็นเรื่องของการทำงานเข้าถึงประชาชนมากขึ้นประชาชนมีความเข้าใจมากขึ้นความร่วมมือของประชาชนกับทางสปสมีมากขึ้นอืม
ใช่ ครับผม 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 มาตรา40จริงๆแล้วมีคนประกอบอาชีพอิสระทั้งหมดเนี่ยเกือบ24ล้าน
ในประเทศไทย
ฮะ
แต่ว่ามีหลายระดับนะฮะระดับอย่างสถาปนิกก็ใช่นะ
อ่า
อ่า
นายแพทย์ก็ใช่ถ้าทำประกอบธุรกิจเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือนักแสดงใช่หมดเลย
ฮะ หมอดูได้ไหม
ได้เพราะไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะมีรายได้อย่างนี้ทำได้หมด
อ๋อ มือปืนรับจ้างได้ไหม
โอ้โหผิดกฎหมาย
เอาผิดกฎหมายนะไม่ได้นะฮะอ่า
อันนั้นรับจ้างไงมีนายจ้าง
รับจ้างรับจ้างนี่นะ
อันนั้นมีนายจ้าง
มีนายจ้างนะไม่ได้
อันนั้นมีนายจ้าง
ไม่ใช่อิสระอันนั้นมีนายจ้าง
อ่า
อย่างเงี้ยก็ทำได้หมดนะทีนี้มีหลายท่านยังไม่ทราบนะยังไม่ทราบก็อยากจะเชิญชวนมาเยอะๆ
อืม
ค่ะ
มาตรา40เนี่ยถ้ามาเยอะกองทุนก็จะใหญ่
ค่ะ
สิทธิประโยชน์ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ่า อืม
อย่างมาตรา33ในยุคแรกๆตอนผมทำงานอยู่ปี34 2534นะฮะ
ค่ะ
ครับ
คลอดบุตรนี้ได้ ท้องละหรือครั้งละนะฮะ 2,500เอง
ค่ะ โอ้ตอนนี้ 13,000
เดี๋ยวนี้ 13,000 มันเปลี่ยนไปเยอะเลย
13,000
อืม
นะพัฒนาไปทุกปีทุกปี
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ด้วยการพอกพูนของเงินที่เข้ามาสมทบ
ของกองทุนเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้เข้ากันมาเยอะๆนะเยอะๆตอนนี้เรามี
อ่า ฮะ
1,240,000 เศษนะ
ครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาแล้วเนี่ยแค่ประมาณเราเริ่มตั้งแต่พฤษภาปี54 2554
ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ร่วม2ปีนะ
ครับ
ก็ไปได้ถึง 1.2 ล้านเนี่ยก็โอเคนะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะลงลุยกันอีก
ก็เห็นเมื่อวานคุยกับท่านปลัดกระทรวงแรงงานท่านก็ตั้งเป้าไว้สัก1.4
อืม
ล้านเหมือนกัน
ครับ
สำหรับปีหน้านี้นะคะ
1.4 ล้านครับนั่นแหละฮะ
เพราะ 1.3 ล้านยังใส่ได้แน่เพราะนี่แบบเฉพาะจากตุลาดิฉันจำได้เลยเมื่อวานไปคุยกับท่านที่1.2
ครับ
ล้าน สมัครเป็นผู้ประกันตนวันที่5ตุลา
ครับ
และจาก5ตุลามาตอนนี้เพิ่มอีก 44,000แล้ว
อ๋ออันนี้ยังไม่พูดถึงต่างจังหวัดนะเพราะจะมีทีมงานบริการเคลื่อนที่ที่ลุยไปต่างจังหวัด
ก็นี่แหละรวมๆกันนี่ละ
มีทั่วประเทศ
อีก
นี่แหละรวมๆ
เลยฮะ
อ่า
ทีมงานของประกันสังคมเนี่ยทั่วประเทศก็จะออกพื้นที่หมด
กันนี่ละ
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็ไป เราก็ไปใกล้ชิดประชาชนในขณะที่ออกไปเราก็อธิบายถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆและเงิน
ครับ
ค่ะ
ที่จ่ายช่องทางการจ่ายเงินต่างๆ
อืม อืม
ตอนนี้ช่องทางการจ่ายเงินเราเปิดเยอะนะ
ครับ
ให้
คือบางคนคิดไงบอกว่าต้องไปจ่ายเงินที่สำนักงานประกันสังคมในจังหวัดหรือในพื้นที่แต่หรือหน่วยบริการหรือตามห้างนะตอนนี้มีเยอะแยะแล้ว
อย่างเดียว มีเยอะแยะเดี๋ยวนี้
นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแล้วคนก็จะคิดว่าเอ๊ะถ้าไปเนี่ยจ่ายเงินไป200นั่งแท็กซี่ไปกลับมาอีก 200หมดไปแล้วมากกว่าประกันที่ไปจ่ายด้วยซ้ำไป
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
อันนี้ไม่คุ้ม
ก็เปิดบริการหักบัญชีธนาคาร
อ่า
อย่าง ค่าน้ำค่าไฟเนี่ย
อ่า
เราก็เอาเงินไปฝากบัญชีไว้ก็แล้วก็หักบัญชีทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อืม
ปีละ 1,200 เนี่ยแล้วก็หัก
ค่ะ
ครับ
ไปทุกเดือนสะดวกนะปีก็ไปใส่สักพัน
อ่า จะแจ้งรายเดือนจะจ่ายรายเดือนก็ได้จะเหมารายปีก็ได้
จ่ายรายเดือนก็ได้ใช่ก็ธนาคารตอนนี้ก็มีอยู่4ธนาคารธนาคาร
อ่า
เพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธนาคารออมสินธนาคารกสิกร
ครับ ออมสินธกส
ธกส
แล้วก็เมื่อวานนี้
เมื่อวาน
เซ็น MOU เลย
มีกสิกรไทย
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็เมื่อวานเซ็น MOU กับไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
อ่า
อีกธนาคารหนึ่ง
ครับ
ไปเปิดบัญชีได้เลยฮะแล้วก็
อืม
ใช้วิธีหักบัญชีสะดวกมาก
ครับ
สะดวกมากอันนี้นะฮะหรือจะไปที่ เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้
ครับ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็จะเป็นรายเดือนไป
รายเดือนไปจ่ายเป็นรายเดือนเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เทสโก้
อ่า ก็เอาบาร์โค้ดไป
เอาบาร์โค้ดไป
อ่า
ตอนนี้เราออกสมุดใหม่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ติดต่อขอรับได้เลยนะมีสมุดใหม่แล้วจะมีบาร์โค้ดด้วย
อืม
เล่มเก่าก็
คือเคาน์เตอร์เซอร์วิสจะเร็วฉีดปุ๊บไปเลยรับใบเสร็จ
จะหมดแล้วนะ ยิงบาร์โค้ดเลย รับไปเสร็จเร็วเนี่ยนะ
จบอืม
แต่ว่าถ้าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสจะเป็นรายเดือนรายปียังไม่ได้ถ้าราย
ครับ
ใช่
ปีไปที่
อ่า
ใช่
สำนักงานแต่ก็เท่ากับปีละครั้งอันนี้
ใช่
อ่า
ค่อยคุ้มหน่อยที่เมื่อสักครู่คุณโดมบอกค่าแท็กซี่นะอันนี้คุ้มนะไปจ่ายทีละ
ครับ
ไปทุกเดือนบางทีมันลืมนะ
มันลืม
ฮะบางทีมันลืมฮะ
มัน ลืม <laughs> ใช่ใช่
เอาจริงๆบางทีมันลืมจริงๆนะผมยัง
งาน
บัตรเครดิตเราเนี่ยที่จะต้องจ่ายเนี่ย
โอ้ดิฉันโดนทวงทุกเดือนค่ะเดือนละ 250ตลอด
โอ้โหแบบลืมอ่ะ คือบางทีเราจะให้เขาหักไม่ได้บางทีเราก็
หากก็กลัวมัน
late ไปสัก3 วัน4 วันเรายังยื้อได้ใช่ไหมแต่บางทีมันลืมไปเลยไงลืม
ครับ
เหมือนกัน
แล้วไม่ใช่ลืมทีละ10 วัน5 วันนะมันลืมเป็นเดือนเลยไงมันรู้อีกทีไอ้เดือนที่แล้วเรายังไม่ได้จ่ายไง
ใช่ใช่เนี่ย
อย่างเงี้ย
แล้วก็โดน
เนี่ยที่ไม่ได้จ่ายนี่เราจ่
ค่าปรับ
นะ
ายสมทบสองต่อเลยไหม
ครับทีนี้ของมาตรา 40เนี่ยถ้าเดือนไหนลืมไปไม่เป็นไรนะ
หรือว่าทั้งนับหนึ่งใหม่ ฮะ
เราไปจ่ายเดือนหน้าเลย
อ๋อ
ไม่ต้องจ่ายย้อนหลังใช่ไหมคะ
สมาชิก ไม่ต้องจ่ายย้อนหลังหมายถึงว่า
อืมอืม
สิทธิ์เนี่ยหมายถึงว่า
สิทธิ์ยังอยู่
เป็นสมาชิกยังรายชื่อยังเป็นสมาชิก
ยังอยู่ยังอยู่
สมาชิกภาพยังอยู่
แต่สิทธิ์เนี่ยอาจจะแบบถ้าเกิดเจอสิทธิ์เนี่ยสิทธิ์ก็จะกำหนด
อ่า
เช่นว่าเงินทดแทนการขาดรายได้เนี่ยนะเขาบอกว่าก่อนเข้าโรงพยาบาลภายใน4 เดือนก่อนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีจ่ายสัก3
อืม
เดือน
เอาเป็นห่วงไหม
เป็นห่วงไปทีนี้ถ้าเราจ่ายขาดขาดเกินเกินเกิดในช่วงนั้นที่เราเข้าโรงพยาบาลเราไปหยุดพอดีเราก็ไม่มีสิทธิ์เนี่ยเพราะฉะนั้นแนะนำให้จ่ายทุกเดือน
อ่า ครับ อืม ใช่ อืมอืม
จ่ายต่อเนื่องหรือว่าจะจ่ายหักบัญชีธนาคารไปเลยเป็นปีเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ไม่พลาด
เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยว่าขาดส่งเกิน6
ฮะ
เดือนจะได้รับสิทธิ์แค่นี้จะไม่ได้รับสิทธิ์แค่นี้โอ้ไม่มีเยอะเดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า
ครับ มี
ใช่
ฮะครับ
นะครับ
นะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็คุยกันมาบ้างแล้วแต่อย่างที่บอกว่าอยากจะย้ำให้เข้าใจกันนะคะแต่ละภาพอยู่บนหน้าจอ
ครับ ครับ
อืม
ขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนะคะที่มาสมัครกันที่เต็นท์ของสำนักงานประกันสังคมวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะคะเมื่อวานนี้ก็โอ้คนไปเยอะเหมือนกันเสียดายอย่างที่คุณโดมบอกโอ้โหฝนตกดิฉันเองก็โดนฝนเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เริ่มเจ็บคอแล้วนะขณะนี้นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงที่รอเปิดงานนะคะดิฉันก็ไปคุยกับท่านปลัดกระทรวงแรงงานก็บอกว่านี่แหละต่อจากนี้นี่จะตั้งเป้าจะต้องดูแลทุกๆคน
ครับ อืม
อืม
นะคะเพราะยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะดูเหมือนถูกหลงลืมไปจากสังคมอยู่
ครับ
ครับหรืออาจจะยังไม่มีความเข้าใจนะครับหรืออาจจะยังไม่รู้ว่าข้อมูลว่าเอ๊ะตัวเองไม่ได้มีนายจ้าง
บ้าง
ต้องทำประกันไหม ประกันชีวิตอาจจะทำแต่ว่าประกันสังคมในยามเจ็บป่วยเจ็บไข้ยามทดแทนยามชราภาพทุพพลภาพ
อืม
อันเนี้ย ไม่รู้นะ
ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยประกันสังคมพยายามที่จะออกไปบอกว่าคุณนะมีสิทธินะถ้าคุณ เข้ามาอยู่กับเรา
ค่ะนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่าย
นะฮะก็คือต้อง อายุ15ปีขึ้นไป
15 ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่เกิน60 ปี
ไม่เกิน60ปี
แรกเข้า
แลกเข้านะคะ
วันสมัครแรกเข้า
ครับ
ถ้าสมัครไปแล้วสมัครก่อน60แล้วก็ยังทำต่อไปเรื่อย
ฮะ
65ก็ยังได้ หมายถึงว่าอยู่ไปเรื่อยๆ
15 ปีนี้ม.1
ม.4 แล้วคุณม .3 ม.4
ม.4 เหรอ ม.4
อัพคุณ
ทำได้
ม
ทำได้ม.ปลาย
ประมาณม.
ม.
นักเรียน
ปลาย
ปลาย
นักศึกษาทำได้มาตรา40เนี่ยมีรายได้เนี่ยทำได้เลยเพราะไม่ได้เป็นลูกจ้างใครไม่ได้อยู่ในมาตรา 33อะไรพวกเนี้ย
ทำได้ เออ อื ม เออนะ พ่อแม่อาจจะ
พ่อแม่ทำให้ลูก
พ่อแม่ทำให้ลูกทำไว้ก่อนเพื่อไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลอะไรเนี่ยก็จะใช้สิทธิตรงนี้
อันนี้ก็ได้ ทำได้
ค่ารักษาพยาบาลอันนี้ใช้บัตรทองอยู่แล้วแต่หมาย
อ๋อ
ใช่
ว่าในช่วงของการหยุดมันจะมีเงินทดแทน
ใช่
อ่า
หรือว่ากรณีของทุพพลภาพ
ฮะ
ใช่ใช่คือว่าเราให้สิทธิ์ตรงนี้นะเกี่ยวกับรักษาพยาบาลเนี่ยเขามีบัตรทองทุกคนอยู่แล้ว
อันนี้ได้
ครับ
นะทีนี้พอไปรักษาตัวในโรงพยาบาลไปนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเราจะให้วันละ200 บาทแต่มีเงื่อนไขอย่างนี้ว่าต้องนอน2
อืม
วันขึ้นไป
อืมอืม
ปีนึงเราให้20 วัน
ครับนอน2 วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของแพทย์ด้วย
2วัน ของแพทย์ด้วย
ไม่ใช่ตัวเองขอนอนนะ
นะ ตอนมาเคลมมาเบิกเนี่ยเราก็ต้องมีใบรับรองแพทย์มาใบรับรองแพทย์คนให้เขียนหมอเขียนว่าพักรักษาตัวโรงพยาบาลกี่วัน
อืม อืม
จากวันไหนถึงวันไหน
ครับ
มาแล้วก็จ่ายนะตอนนี้มีคนมาเบิกเรื่องนี้ทั่วประเทศนี่นะฮะ
อืม
ทั้งหมด 18,981 ราย
ครับ
เป็นเงิน 22 ล้านเศษแล้ว
อ๋อ
เกี่ยวกับเงินทดแทนการขาดรายได้ในระหว่างเจ็บป่วยหรือไปนอนในโรงพยาบาลโดยใช้บัตรทอง
ฮะ อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับก็ตัวเลขก็เราจ่ายไปตั้ง 22 ล้านเศษเฉพาะเรื่องเดียวนะ
ครับ นี่เจ้าเขต
เฉพาะทั้งประเทศ
ทั้งประเทศนะฮะทั้งประเทศ
ของเขตก็จ่ายไป 200,000 เศษไอ้ 20,000 เศษนะ
สอง
ครับ
ของเขต
ค่ะ
161 รายแค่นั้นเอง
อืม
นะครับของเขต
ค่ะ
7นะฮะ
ค่ะ
ก็ทีนี้มันมีสิทธิ์ในเรื่องอื่นนะฮะ <coughs> นี่สิทธิ์ประเด็นที่1นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งเกี่ยวกับเงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีที่ทุพพลภาพทีนี้คนก็ถามบอกเอ๊ะทุพพลภาพมันแบบไหน
ค่ะ
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงทุพพลภาพนะอันนี้เรามีคณะกรรมการแพทย์เป็นคน ตรวจสอบนะดูว่าทุพพลภาพหรือไม่เนี่ยการทุพพลภาพของประกันสังคมนี่หมายถึงว่า
ฮะ
สูญเสียสมรรถภาพของร่างกายเกิน
อืม
ค่ะ
50% ทางแพทย์จะดูหมายถึงว่า
เกิน 50%อย่างสมมติว่า
เกิน 50%
ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งแล้วหมอต้องวินิจฉัยว่าต้องตัดแขนข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่งยังไม่พอ
ยังไม่พอเหรอ
<laughs> ถ้าพิการ ในเกณฑ์นะแขนข้างขาข้างอะไรเงี้ยเข้าเกณฑ์
อันนี้ ยังเข้าเกณฑ์ไหม
ค่ะ
ก็บางอย่างก็ไม่ต้องถึงกับขาดแต่สูญเสียอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ย
ฮะ อ๋อ
เดินไม่ได้แต่หมอ
โอ้อันนั้นมันเกิน 50%แล้ว
แพทย์ก็ต้องดู เกิน 50%
อืม
หรือตาบอด
อ่า
หูไม่ยินผมเคยเจออยู่รายเขาก่อนเป็นโรคคอพอกนะกินยาเยอะๆกินยาเขาเป็น
ครับ ครับ
<coughs> ทีนี้ตอนระยะหลังไอ้ตามองไม่เห็น
อืม
ตานี่มองไม่เห็นมองเห็นต้องเขียนตัวหนังสือตัวโตๆเพราะฉะนั้น
ครับ